สวัสดีพี่น้องตอนค่ำๆเด้อจ้า มื้อนี้หนุ่มพาพี่น้อง มาไต่ปู นี่คุพี่น้องบ่ทันได้จักโตจ้า มานำกันสามคนกับแม่นกกับลุงปี เพิ่นเอาน้ำลง เฮาก็สิมาย่างหาปูเนาะ ปูมันถืกน้ำพี่น้อง ปูถืกน้ำมันก็สิขึ้นจากฮู เฮาก็มาหาจับ เฮาก็มาเบิ่งนำกันว่าเฮาสิได้แน่บ่มื้อนี้ หอยเอาบ่ โอ้ หอยสามสี่โตพุ้นดิ บ่เอาบ่ ปาดบักหอย บ่ โอ้ เขาง่ายบ่
มันบอกให้หยังว่าคือเป็นสีคนละสีดิ
หอย หอยโข่ง บ่ทันพ้อปูจักโตพี่น้อง พ้อแต่หอย หอยแบบหลาย พ้อแล้วบ่
หาคนละฟัง คนก็หาซ้ายก็หาขวา นี่น่าก็แม่นบ่ นี่น่าก็ขอคนเลยวะ
พี่น้องพ้อแล้วตัวหนึ่ง นี่ งุบงาบงุบงาบอยู่ ให้แม่นกลง <laughs> โอ้ โซ่แน่ โซ่แน่ โอ้ งามงามงาม ตัวบักใหญ่หนึ่ง ลุงเราได้สี่ห้าตัวละ สี่ตัวจ้ะพี่น้อง ตะปูตัวใหญ่ๆ ว่าซั่น ใส่ ใส่ แน่ คือบ่เอิ้น โอ้ ลุงปีก็ได้สี่ห้าตัวแล้วพี่น้อง พออีกแล้ว
บ่ได้ลงอยู่หรอก ไหนล่ะ สันมันนี่
ไหนวะ โอ้ นี่จังสั้น นี่บ่เห็น
เอาไม่ได้เห็นหยัง
มันตัวน้อย
ย่างนำก้นกันจังสิก็เห็นดิพี่น้อง ลุงปีบ่เห็นแม่นก ย่างนำก้นก็เห็นบัดนี้ ผู้ออกหน้าบ่เห็น ผู้นำก้นก็เห็น แต่ว่าหนุ่มน่ะย่างนำคันแท้ บางก็หาฟังนี่ ฟังนี่ จับเอานำคันแท้ เพราะมันเป็นป่าเขาเพิ่นเนาะ เฮาก็บ่ลงเนาะ ลุงปีแล้วเหรอ จับเอา จับเอา
ยกลัดเอา
ใส่อยู่คุ โอ้ ว้าว แม่นกก็หานำก้นมา มันบ่ได้อยู่ไกลบ้านที่พี่น้องนั่นน่ะ แสงไฟเฮือนคนน่ะ โอ้
เนี่ยทั้งสั่นตัว
บ่ ลุงปีคือเห็นวะ โอ้ ลุงปีคือบ่เห็น ว้าว แม่นกหมาน
ย่างมา
ไปเห็นตัวว่าหญ้ามันหกนี่ ตัวนี้ตัวกระหุ้งหันตัวนี้
นี่ นี่หอย
โอเค
นี่ก็หอย ป๊อด หอยหลาย หอยหลาย นั่นอีกแล้ว
นี่
นี่อิหยัง หอยกินปู
หอยว่าหอยกินปู
นั่น
ปูตาย
ปูตาย
คุณนุ่มๆๆ
ใส่ ใส่ ใส่
ใส่
อู้ นั่นพี่น้องเห็นบ่น่ะ แล่นอยู่ เออ
บ่เข้าเลยรังนี่
โอ้ มันแล่นจังซี่นี่เอง
เจ้าของตัวออกนา
นี่ตัวนึงลูก
ใช่โอ้
ปลา
โอ้ ปูเขากำ
นี่คือปูเขากำ
เอามันเป็นสีอัน
สีดำ
สีดำ
เอ้า
เอาสุดจ้ะบ่
ของให้นี่บ่ หน้าไฟวะ
อุ้ย แมงตับเต่า เอาแม่
โอ้ย มันจับได้ คุณตัวหนึ่งอยู่ในกระป้าหยา ง่วงง่างง่วงง่างอยู่น่ะ
ว้าว จับเอาแม่ แม่นกมาจับเอา โอ้ สองตัวแม่นก ตัวหนึ่งตัวสองเด้อ
หน้าบ่มี
นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวสองเด้อ
โอ้ เห็นไหม
เออ ปูกินปู
หน้าบ่มี
เออ
บ่ฮ้องไม่เรา อุ้ย
มันกัดนอกก็สิฮ้องซะแล้ว บ่ฮ้องเสียจังได๋
นั่นตัวสามหน่อยหน่อยเอาอยู่บ่ นั่น
เอาหน่อยโหด
หอยแม่อยากได้หอย
ตัวสองนี่ขึ้นยังเอา
ดีแต่ละ
หน่อยหลายมาหาหนูเลย นี่ นี่ตัวนี้เขากำ โอ้ย อยู่ฟังนี่ลุงบ่เห็น
คือสูงแถววะ เหมืองเพิ่น อุ้ย แมงตับเต่า
สองตัว สองตัว
บ่ อุ้ย คือดีแท้
นี่ลงมาหอด
นี่ตัวหนึ่ง
นี่ปู
นั่น
เออ
นี่ แม่นบ่
เขาหู้เหรอ นี่หู้มัน
เอาบ่ สิเขาไว้แต่เย็น
บอกว่ามันใจหู้
อุ้ย หอยแม่ ฉันไม่ต้องไปขัวให้ยากหรอก
แม่น เอาปูให้มันได้ก่อน
อยากออกหน้าหมู่ เพราะว่าอยากเห็นก่อนหมู่
ก็ได้ก้อยให้หมูกินก็
ก้อยหอยบ่ เรากินดีเนาะ นี่ นี่ เอ้ย นี่มันก็เห็นคือกันเหรอวะ เนี่ย มาหางบ่แม่นเขากำ
ปูเหลือง น้ำก้นเห็นบ่แม่นก แต่ทางไต่ปลาให้วิมาไต่ตัวนี้เนี่ยนะไต่ปลา
เอาบ่มึงปีกับมานี่บ่
บ่แล้วไต่อยู่หรอเนี่ยน่ะเดี๋ยว หมองแล้วตำรวจวิ่งมาโหลด
เอามันโค้งไปใส่เมืองนี่
อีกโค้งไปหัน
ไปอย่างคือเป็นหม่องเรา
นั่นตัวหนึงหนุ่มอยู่กลางเดือนน่ะพูดอยู่กลางไฟอ้าย
โอ้ พุ่นน่ะ พี่น้อง มาจับเอามันสิหนี
อีกตัวหนึงเขากำผิด
ว้าว
คือปลาไหลหน่อย
ปลาไหลน้อย จับเอาแม่
โอ้ย
ปลาไหล ปลาไหลเผือก
เป็นเพื่อง
มันตัวใหญ่ก็สิเอาอยู่ แม่น
ตรงนี้มันมีงู
เนี่ย
เปลี่ยนเป็นง่วงง่วงเงินหนาปี
มันเป็นอย่างคือว่าง่วงง่วงมันอยากนอน
เมื่อแล้วมันถอยหน้าถอยหลังปูมันยังซื้อว่าเป็น
<laughs>
นี่ตัวนึง เห็นบ่ห้าหอดนี้มันก็เริ่มนี่
บ่
อยู่หันมันก็โคกเนาะ ลงมาเพียนแต่ก็เป็นหนองปูมันบ่ฮู้ ไป ได้ซ้ำ
ว้ายนี่ตัวบักใหญ่หนึ่ง เนี่ย ดีใจหลาย เห็นเองก็ได้วะ
ไปหยังทั้งเทิง นี่นี่เขากำ
นี่บอกหอย บ่เห็นเลย
ยังในนี่ดีเลย
นี่แต่หอย
ฟังพุ่นมันบ่ได้หาเลย
บ่แล้ว
หาหาฟังทางหน้าพุ่นแม่นก ว่าเดี๋ยวนี้ต้องเขาเห็นก็เอาไปเห็นก็เลี้ยว ให้ได้สิยังนำคนเขาเอามันกูโตดิ
จ้าเว้าหลาย
นี่พวกเฮ็ดหน้าสิตายแรง
นี่ก็หอย
น้ำคัน
วายพวกเฮ็ดเอาหมดมันก็บ่พากันเฮ็ดขี้คร้านเดียน มันพวกกระเทินสิเฮ็ด ก็ยากหลายเถอะข้าง ใกล้สิได้คั่วแล้วใกล้สิได้คั่วแล้ว
นี่ เขาหู้เหรอเนี่ย
คนใช่ปะเขาผ่าเหรอ เฮ้ย พระเพิ่นกิน พระเพิ่นกินเป็นบ่
เดี๋ยวเรื่องพระ มันสิบาป
ต้มที่เรื่องคนนี้แหละ ต้มกินกับจำปูดองนี่แหละ จำดอง
ต้มแล้วก็แพ็คไปกรุงเทพฯ
ฮะ เขียด เขียด
สองโต สองโต เริ่มเข้าคู่กันแล้วเด้อน้ำ
ที่เห็นวะ
มันก็พอกินแต่มื้อสองมื้อเท่านี้ ไกลไปกว่านี้ก็เป็นปูน้ำนมนี่หว่า
นี่
มันถอดภาพบ่
มันก็เห็นคือกันเหรอวะ เนี่ย เนี่ย เขากำ เขากำ
เขากำ งามไง
โอ้ เขาจะคนแท้
นี่เด้ เนี่ย
เออ นี่ ไปนั่นน่ะเขาก็เศร้าบังหัน
บ่ บ่ บ่เฮาสิเอามันสิมายามใด
ตัวนั้นมันได้เปิดแล้ว พวกมันเปิด
เห็นงูพี่น้อง
งูพิษเนาะ
งูนั่น โอ้ยทำไมเธอมานอนเอ้งเล่งอยู่นี่ทำไมเธอไม่ไป อ่ะ งูหยังบุ ปะ เอายางต่อคุณ ยางต่อ
มันมีห้อยคนยาง
สุดแล้วบ่ สุดจังไหนมันไปหันนั่น
งานมันหมดเลย
เอาสุดแล้วพี่น้องสุดเมือง
นี่นี่นี่
ใช่
นี่
โอ้ปูใหญ่
นี่เลยบักหอยตัวนี้
เบิ่งเบิ่งเอาว่าได้ไปพุ่นเรียน ก็ต่อตันเหมือนหมดเลยกัน
มันเป็นหม่องใดนอ
นี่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  นั่นตัวนึงนี่ตัวนึง
เออตัวใดก็เอาเลยผู้ใดเห็น
น้ำเดี๋ยวอันบูในน้ำเขาจำบ่ถือไว้ก็ได้
เฮามาพ่อหม่องสุดเมืองพี่น้องบ้านเฮาก็สิงมหาปูอยู่นำหมู่นี่ เฮาจังสิกลับ
เบิ่งข้างหน้าเพิ่นก็คือบ่
เบิ่งให้หยังให้หน้าเพิ่น
ปูห้าออกที่นี่
สุดเมืองแล้วติ
ไปเว้ย นั่นก็มาเทศนี่เขาจะคู่เอ้า คู่เจ้าสมเขาว่าเอาคู่ข่อยมาลงมาแล้วคู่สีน้ำเงินเขามาบ่
ถือซื่อๆ <laughs> ถืออยู่ซื่อๆนี่บ่ได้หยัง เอามีแต่ครูแม่นกซะบ่
เจ้าถามสิปู
ไปพี่น้องเฮาอวยกลับบัด
ใส่หอดตัวนั้นเอาที่หอยบ่ได้เก็บไปแล้วพี่นี่
แต่ว่าเฮาสิย่างคันแท้เฮาบ่ลงน้ำอยู่
ปู
ใส่โอ้ได้อยู่เด้อผู้ใด เดี๋ยวป่นเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวแกงพุ่นละปูเฮามื้อนี่
มันจะห้องปกติ
ผมนี่ดิ
ขากลับ
เหยียบหาไตปลากันยังมาแบบที่ขนาดเพิ่น
ได้หยังก็เอาพี่น้อง ขากลับนั่นสิเอาหอย ปูบ่
พี่น้อง
ญี่ปุ่นทั้งหลาย
เอาไปเที่ยวนึงแล้วกลับเที่ยวสองหอยมันเสียหมด
เสียอยู่ดิเฮาย่างแล้วมัน อันนี้
แสงไฟแล้วมันดี
มันหูว่าเฮาสิมาเอามัน
บ่ให้เพิ่นหาโค้ง
โอ้โหตรงนี้
นี่บักหอย
โอ้ย
เสียบ
พอเห็นปู ดูตัวเองสองตัว
เขางับบัดนี้
แสงไฟ
นี่หอยดิพี่น้องบ่แม่นปู เพราะว่าปูเก็บเอาหมดแล้ว เก็บหอยบานขากลับ
หอยแทนดีสิไปเก็บที่หน้าเจ้าของ
หลาย
เก็บหมองอื่นกัน
จับเนี่ยใส่หมอง
ว่าอยู่หน้าเจะควางเราบ่เอา เลี้ยงไว้ให้มันกัดเขา
เต็มมือว่ามาหอดที่หลาย
เริ่มมีแล้วบ้าน
มันเลยโค้งนี่มันสิแม่น
โอ้
หาทางอยู่ตรงนี้ปู
ตั้งให้หน้าน้ำ โอ้แถวนี้เขาโตทัน มันมีคู่นั่งขันอยู่หันแม่นบ่
ทางนี้ว่ามีบ่ปู
อันนี้ก็ยังมันได้สิ
แม่น
ที่ไล่ขัน มาหาหันที่เจ็บ นี่เดี๋ยว
บ่ได้เฮ็ดง่ายข่อยมีเนาะข่อยไปเอาหอยกระเล่าตอนเช้าหน่วยเต็มหมดนี่
มันหยาบนี่ไงนั่น
มันต้องหวาน
หวานเลย
แม่นนี่ใหญ่หยาบๆหวานหอย
นี่ดอก
นั่นหอยย่ามง่วงหอยเลย
แม่น
ที่สีเอ้ยที่สีมวน
ก็อยากไปงมหอยคือกัน
เที่ยน่าลอง นี่มันมีกระบอกมันไม่เรื่องเหลืองอยู่เฮ้ย
เอาปูบ่เย็น
แต่ก็วันไปหุ้มบักหอย
มันบักหอย
อันไม่เรื่องเหลืองเนี่ยมันเป็นหอยอย่าง
ใส่
นี่คุณแหละนี่ข้างก็สั่นเขาก็นี่
เหลืองกับหอยอันนี้แหละมันเป็นสีเหลือง
หอยเผือก หอยเผือก
มันเป็นอันเซอรี่แท้ม้วนเหลือง ม้วนนี้มันเซอรี่กลายพันธุ์จากไข่โขง
อ๋อข้างเขาหูดังเขา
ไม่หายใจช่วง
ไม่หายใจวันนี้ตาก็มันพักคนเป็น
แม่งเขาดัง
ไปหลายแม่นเลยนี่เหลืองแต่ว่า
มันบ่มันสีเหลืองมันสีเหลือง
หอยเหลืองบ่
เหลืองเนี่ยมันจะเป็นหอยอันสีทองไหมเซอรี่สีทอง
โอ้
มีเหลืองหอดเนื้อนี่น่ะ
เหลืองอีห้วยน่ะ
แม่นเหลืองหอดเนื้อเหลืองหอดหัว
มันมีสีเหลืองเหลืองข้างนั่นแหละ
แม่นเหมือดมันมีนี่มีหลายอยู่ คนมูอยู่นี่
หอยเข้าไงมีไหมเข้าไง
เข้าไงล่ะ
เข้าไงล่ะ
หอยเขาไงไปขัวเพิ่นว่าหยังบัดกบเขาไงเพิ่นว่า มันจำศีลเพิ่นว่า
หักกบจำศีล
ฟังมันไม่ได้แบบฟังคนนั้นเพราะผู้เดียวที่นั่น
พยานมันเหมิดพยานมันไม่ได้กินปีหน้า
ปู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 
ปูบ่
เออผมใส่ใส่ใจมาเลย
ยัง เออ
หลายเป็นไหนพ่อขัวบ่
พ่อเลยเหรอ พ่อเอาบัตรเอาบักหอย
ได้
นี่บักหอย
ขากลับมาขึ้นถนนใหญ่เลยหรือสิ
นี่หอย บ่ว่าเมื่อสิน
เป็นแม่กัน
เป็นไม้ก็ได้ตัวไก่ไม้ปะนี่ลุงปีนี่นุ้ยนี่กำลังแซ่บ นะ ไม่ใหญ่หลายมันหยาบ เก็บหอยพี่น้องเก็บหอย หอยคางขึ้นหอยคางแรมหอยไงหอยขวมหอย หอยอ่ะ หอยกิบกี้ นี่เดี๋ยวนิดนึงใกล้ๆกันนะ เห็นคนละหน่วยกันคือเห็ดอีกแล้ว
แล้ว
มันบ่ได้เห็นในลุงปีอะเอาดิ
ตอนพอเห็ดบ่
เออ
มันเอ็มเอาเพีย
นี่เด้วันกัน
มีสองหน่วยนี่
นั่งร่องคนละส่วนเก็บแล้วพันนี้
ทองกับสีทอง
อู้แม่ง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 เต็มหนาเลย
สีทองเป็นไอติมด้วยนะ
เดี๋ยวพอเราพวกหน้าแถวนี้อยู่
เป็นหยัง
ถ้าเก็บมาห้อยมีคงจะลงมาอย่าง
หน้าไผ่อยู่แถวนี้
กูน้อยบ่ ลงมาน้อยก็บ่เห็นเกือบด้วย เก้าเด้อกลมหลาย
หลายไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องหอย มันสิเต็มคุหรอบ่ โอ้ยนู่นนี่ก็ลังแสบ นี่ลุงปีอยากได้นู่นนี่ก็ลังเป็นตาแสบ
ที่เกินไปข้างหลังมันจะบ่ได้ไปหา
บ่
ใจมาเดียวใจเลย ได้ โอ้ยนี่หอย โอ้นี่ปู
ทีมงานเก็บหอยบาน
นี่เป็นนี่เป็น
ครูปูมาอยู่กับเฮาเหรอที่พี่น้องปุ่นปุ่นนะปูอ๋อ
สั่นตัว
ปุ่นพวกนั้นเก็บหอยโอ้ย
ก็ดังดี
เสียง <laughs> เสียงบักหอยถือคู่ไหม
ดังไปหาพวกคุณคุณนี่
ปงเลงปงลัง
น้ำคนก็สิได้อยู่ดีอย่างไฟ
เสียงบักหอยแม่นกขึ้น เท่เท่พอดนั่นน่ะ
นี่ของน้ำเขาก็ไปดังเตื้อของเรา
โอ้ยคุเฮาว่าเป็นคุเฮาเป็นถังเฮาเป็นถังสี
นี่แหละพวกเพิ่นเอาคู่ไปหาเก็บเห็ดคือกันได้เห็ดคือเราซุ่มๆกินกับบ้างเล่ง
เออ
เอาเก็บหมดดีเถอะ
<laughs>
ฮอดเกลือบ่บ่ลุง
ย่างย่างอีกพูนน่ะ
นี่โค้งหนึงคุณ
พูนอีกโค้งนึงพูน
ร้านโค้งนี่
เก็บที่หน้าครับปะ
พี่ปูเฮาพี่น้องเอ้ย มา
รุ่นนี้ไหลนึง
ว้าว
ว้าว
ถ้าสมมติเฮาเก็บบักหอยออกจากหน้าเฮาเฮาก็สิได้ดีแล้วดิ นี่แหละมาเก็บหน้าผู้อื่นมันน่าจะของน่ะเต็มหนึ่งเขียดพี่น้องเขียด เขียด อุ้ยเต้นไปแล้ว โอ้ ห่างไกลสิฮอดแฮง พากันเก็บ พากันเก็บ บ่มีน้ำแล้วบ่ ขึ้นโคกแล้วพี่น้อง เฮาสิได้เวลาเมือแล้วเด้อบาด ย่างอีกจักคราวเฮาก็สิฮอดรถ <laughs> ปูหนีบ ป้าพี่น้อง เฮาก็ย่างหามาจนสุดเหมือง จนอันฮอดรถแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่แนวเฮาได้บักหอยคุหนึ่ง
โอ้ย เกือบ
คุที่สอง แล้วก็ปูเฮา เอามาร่วมกันอีก นี่ คลิปนี้หนุ่มกับสิมีแนวมาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ มาย่างไต่หอยกับปูนำกันพี่น้อง คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เด้อจ้า คลิปนี้หนุ่มกับลุงปีกับแม่นกสามคนก็ฮอดรถแล้ว สิขอลาพี่น้องไว้ซ้ำนี่ จังพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณค่ะ โอ้ เราหมานนะ